ออกงานคู่กันด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็คู่กันตลอด <laughs> เวลาออกงานแต่ว่าไม่ค่อยที่จะออกงานแบบอะไรที่มันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวน้องๆพี่ๆเบื่อ
ออกกันบ่อยอย่างนี้ตอนนี้ชินหรือเปล่าคะหรือว่ายังเขิน
<laughs> โอ้ย
แรกๆก็ตื่นเต้นครับแต่ตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
ค่ะ อ้าวตื่นเต้นคนเดียว
คือมัน รู้สึกเขินใช่ประมาณนั้นนะครับ
เขาไม่เชี่ยวเหมือนเราอะ
<laughs>
แนะนำอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะโอ้จริงๆแล้วเดี๋ยวอยู่ๆไปก็โอเคเองละค่ะเดี๋ยวก็ชินกล้องชินกับพวกพี่ๆน้องๆนักข่าวเองค่ะ
พี่สาครับความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ happy
พูดบ้างไหมคะ
ฮะเขาถามเธอเธอพูดก่อนดิ
<laughs> ก็ดีค่ะจริงๆก็3 ปีแล้วค่ะก็ดูกันไปผ่านอะไรกันมาเยอะมากพอสมควรค่ะ
คือจะบอกว่าเรื่องความรักหรือว่าเรื่องความผูกพันเนี่ยตอนนี้มันกำลังลงตัวแล้วกำลังอยู่ตัวแล้วพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าเราสองคนเนี่ยกำลังคิดเรื่องธุรกิจมากกว่าเพราะว่าเราสองคนเนี่ยมีธุรกิจเล็กๆที่ทำกันอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะไปได้ดีครับเราก็กำลัง
ค่ะ
concentrate กันที่เรื่องนั้นมากกว่า
แบบว่าลงตัวแล้วอย่างเงี้ยมี
อืม
plan
จะมีแต่งอีกรอบนึงไหมอะไรยังไงอะไร
แต่งงานอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมเก็บตังค์กันได้สัก100 ล้านก่อนเพราะว่าธุรกิจนี้กำลังไปได้สวยครับ
ฮะ 80อะคงได้แต่ง
<laughs>
จริงๆมีคิดบ้างไหมคะพี่สาว่าแบบจะมีงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้สิ่งที่สาคิดน่ะต้องบอกเลยอันนี้ก็พูดกันแล้วว่าสาอาจจะคิดเรื่องครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรกอะไรเงี้ยครอบครัวของสานะคะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าสาก็มีน้องคนหนึ่งน้องเซเดคนหนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ก็กำลังเหมือนแบบหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของ จะประถมไปมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องปูพื้นฐานเขาค่อนข้างแน่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาว่าเราอยู่กันไปแบบมีความสุขงี้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้เราโอเคลูกของเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรียนของลูกก็โอเคทุกอย่างมันกำลังโอเคเลยไม่อยากที่จะมีอะไรที่มันซีเรียสหรือว่าจะต้องมาคิดอะไรกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มีความสุขก็โอเคละ
ค่ะพี่สาคะแล้วน้องเซเดนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เซเดขึ้นป.4 แล้วค่ะต้องบอกเรียนเก่ง <laughs> ต้องบอกเรียนเก่งเป็นบุญของแม่ <laughs> เป็นบุญของแม่แล้วก็รู้สึกว่าเขาย้ายโรงเรียนจากโรงเรียนหนึ่งไปโรงเรียนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนกับว่าภูมิใจในเรื่องของเกรดเฉลี่ยเขาเพราะว่าปีที่แล้วเขาทำได้ประมาณเทอมที่แล้วเขาทำได้ประมาณ 3.93 3.93 พอย้ายโรงเรียนปั๊บเนี่ยเราก็กลัวว่าลูกจะเก่งแค่โรงเรียนเดิมโรงเรียนใหม่จะแบบสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะปรากฏว่าคุณครูมาบอกว่าคะแนนของเขาที่สอบเข้าป.4 โรงเรียนใหม่เป็นอันดับหนึ่งของป.4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคอ่ะเราก็ดีใจ
คือทุกครั้งที่มีการสอบแข่งขันกันหรือว่าสอบในห้องเนี่ยเขาก็จะเอาใบสอบมาเปิดดูด้วยกันว่าโอ้โหลูกเราจะทำได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งเนี่ยผลคะแนนเกือบเต็มเกือบเต็มมาตลอดเลยแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็ดีใจ
ทุกครั้งเนี่ยเขาจะให้รางวัลลูกเขาด้วยนะครับจนตอนนี้เนี่ยเงินที่เก็บจะ <laughs> ก็จะไม่มีเพราะลูกแล้วว่าเก่งเกินไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ก็โอเคค่ะคือเราก็ทุ่มเทให้กับลูกอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องเงินไม่ตายหาใหม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้น้องเซเดนี่หายเป็นปกติหรือยัง
ตอนนี้ถามว่าปกติไหมเนี่ย สาต้องบอกว่าเก่งกว่าเดิมนะเพราะว่าสาก็ไม่ได้บอกว่าลูกผิดปกติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแค่บอกว่ามีอาการแค่เป็นออทิสติกซึ่งเราก็ต้องแก้ไขและพัฒนาแต่ตอนนี้สาคิดว่าสาพัฒนาลูกได้ประมาณ 10% แล้วที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่เขาด้วยอยู่ที่การพัฒนาสมองของเขาด้วยค่ะแต่คิดว่าน่าจะไปทางบวก และน่าจะเป็นแบบเกินร้อย
คือหลายคนอาจจะคิดว่าเด็กพิเศษเนี่ยก็คือแบบเด็กที่แบบ ด้อยกว่าคนอื่นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วจากที่ผมสัมผัสกับน้องเขานะครับน้องเขาเป็นคนเก่งจริงๆนะครับโดยเฉพาะด้านภาษาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะได้เต็มตลอดเลย
ใช
ไม่ต้อ่งห่วงละด้านนี้เวลาเขาสนใจในเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะทำได้ดีดีกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะครับ
อย่างตัวพี่เองมีส่วนช่วยดูแลหรือว่าอะไร
ค่ะ
อ๋อยังไง
น้อง
ก็ส่วนมากที่เจอกันเราก็จะมีการคุยกันพูดคุยส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นเรื่องหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องเกมเพราะว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างติดเกมแต่ว่าจะถามว่าแม่เขาปล่อยเล่นเกมไหมคือตอนแรกเนี่ยเขามีการคุยกันระหว่างน้องเซเดกับพี่สาวว่าเนี่ยถ้าเล่นเกมนะแต่ว่าอย่าให้ผลการเรียนตก แต่กลับกลายเป็นว่าการเล่นเกมของเขาเนี่ยเป็นการเขาดันไปเล่นเกมที่ฝึกสมองพอดีก็ทำให้วิวัฒนาการของเขาเนี่ยดีขึ้นไปตลอดเลยใช่
แสดง
ค่ะ
ไหมครับ
ว่าเราเข้ากับน้องได้ดี
เข้าง่ายเข้าได้ดี
ดีครับดีทั้งเซเดแล้วก็แม่เขาด้วยน่ารักครับเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
เซเดคุ้นเคยแบบว่าเยอะไหม
ค่ะ
ก็ส่วนมาก ถ้าเวลาที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยก็จะมีการ FaceTime หากันเนาะ
ก็แบบ say hello อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเซเดเขาก็เป็นเด็กแบบว่าอยู่กับเกมอยู่แล้วอะไรเงี้ยใครมาก็ถามมาต่อไปค่ะที่บ้านก็เหมือนกัน
ครับ
แสดงว่าเซดีให้ปาก
ส่วนตัว
เซเดให้ผ่า <laughs> เซเดเป็นเด็กแบบว่าน่ารักค่ะชอบทุกคน
ล่าสุด ล่าสุดมีมาหอมแก้มผมด้วย
<laughs> เขิน
ในวันเกิด
เขาวันเกิดเขาก็คือเราก็สอนคือไม่ต้องสอนแบบขนาดนั้นละค่ะถึงแม้ว่าอนาคตสมมุติว่าเราแต่งงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเรียกพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราก็ให้เรียกนะจ๊อบถึงแม้ว่าอนาคตมันโอเคมันจะได้แต่งงานกันอะไรเงี้ยก็ให้เรียกนะจ๊อบเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ส่วนตัวตอนนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามน้องเซเดด้วยว่าอยากจะเรียกอะไร
ส่วนตัวตอนนี้พี่สาแบบว่าแบบเป็นห่วงกังวลอะไรน้องเซเดเรื่องไหนบ้างไหมคะ
โอ้กังวลเซเดเหรอคะตอนนี้ไม่มีค่ะปล่อยสมองว่างมาก
อืม
ปล่อยสมองว่างมากเพราะว่าเราจะเตรียมตัวรับตอนที่เขาประมาณ12ขวบอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้เราวางแผนค่ะแล้วก็คุยกับคุณยายก็คิดว่าน่าจะไปได้ดีค่ะเรื่องน้องไม่น่ามีปัญหาค่ะ
ตอนนี้ก็คิดว่าพัฒนาการเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็มีคนมาถามเยอะค่ะในเฟซบ้างไปตามหาไลน์มาคุยกับสาบ้างว่า ลูกเขาเป็นแบบนี้จะต้องมีปัญหาแบบนี้ต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องบอกจริงๆว่ามันแล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีรายการมาให้สาแบบโยนรายการมาให้ทำเลยอะไรเงี้ยว่าให้ทำเรื่องเด็กพิเศษซึ่งตอนแรกมันดูดีนะมันคือสาก็อยากทำอะไรเงี้ยซึ่งก็เคยให้สัมภาษณ์ไปเยอะเหมือนกันว่าสาจะทำรายการสาจะสัมภาษณ์สาจะทำหนังสือแต่พอมานั่งคำนวณตัวเองจริงๆแล้วค่ะมันค่อนข้างเซนซิทีฟถ้าเกิดว่าทำไม่ดีหรือว่าวิธีการที่เราบอกไปแล้วเขาทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะตีกลับหาเราเยอะพอสมควรก็เลยบอกขอเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นที่แนะนำก่อนละกันใน LINE แล้วก็ Facebook ค่ะ
พี่สาขาขออนุญาตย้อนถามที่เรายังไม่ยอมแต่งงานเพราะเราเข็ดจากครั้งที่แล้วหรือเปล่าคะกับการแต่งงาน
โอ้ความรักมันไม่มีเข็ดหรอก
ตอบให้ชัดนะครับ
<laughs> คือความรักมันไม่มีเข็ดหรอกค่ะถ้าเกิดว่าความรักที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ไม่ควรปล่อยโอกาสไปปะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินหน้าต่อไปแล้วมันเกิดมีปัญหาเราก็ค่อยคุยพูดคุยกันอีกทีหนึ่งจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดไปตั้งแง่ว่าโอ๊ยฉันเข็ดแล้วความรักอะไรเงี้ยแล้วสา พูดกับพี่ๆน้องๆว่าไม่เอาแล้วสาไม่แต่งงานแล้วสาเข็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยสาพูดแต่ว่าสาจะไม่สวมชุดแต่งงานและไม่แต่งงานซ้ำถูกไหมคะแต่ว่านะตอนนี้คือโอเคการแต่งงานไม่รู้แต่ใส่ชุดเจ้าสาวซ้ำไม่อยากใส่อ่ะได้ไหมไม่ใส่ชุดเจ้าสาวได้ไหม
ครับ
อะไรประมาณนี้
ใส่เป็นชุดมัดคอตไหม
เป็นมัดคอตอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็แบบมันฝังเรื่องชุดอย่างเดียวอ่ะฮะ
ตัวพี่จ๊อบก็โอเคใช่ไหมครับกับความคิดของพี่สา
ก็โอเคโอเคทุกอย่างครับเรื่องพวก
ไม่โอเคก็เราคอยดูสิ
<laughs> เรื่องพวกนี้แล้วแต่เขานะครับตอนแรกก็เกรงๆอยู่ว่าเราจะเข้ากับครอบครัวเขาได้ไหมหรือเปล่า
ค่ะ
แต่พอไปเจอแม่เขาก็น่ารักแล้วเขาก็มาเจอครอบครัวผมด้วยแล้วก็รู้จักดีทุกคนครับโอเค
ค่ะ ก็ตอนนี้ ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของแต่ละบ้านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
ตอนนี้ก็มีความสุขแล้วแต่งงานใหม่สำคัญ
ครับ
ค่ะ นะสำคัญไหม
สำคัญทุกอย่างแหละ
โอเค <laughs> ขอบคุณนะ
พูดผิดอะไรหรือเปล่า
อาจจะต้องรอดูต่อไปใช่ไหมคะว่าอนาคต
ใช่ค่ะคิดว่า3 ปีก็น้อยไปเนาะแหมคนอื่นเขาตั้งเท่าไหร่อ่ะ6-7 ปีแน่นะดูอีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะค่ะ